ที่ผมยืนอยู่นี่คือบขสอำเภอร่องคำนะครับ นี่ มากินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู ก๋วยเตี๋ยว หม้อเตาถ่านนะครับ อยู่สถานีขนส่งอำเภอร่องคำ นะฮะ นี่ครับ เมื่อสักครู่กินแล้วอร่อยอยู่ มันก็ไม่ได้เลือกสถานที่ ก็เขาทำอร่อยก็คืออร่อยอยู่ นี่แปลกนะฮะผักจานเบ้อเร่อให้มา <laughs> ก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยครับชิมแล้ว ตาม50 บาท ที่ผมไม่เคยกิน นี่ครับถั่ว เตี๋ยวสุโขทัยฝานใส่ถั่ว เห็นแต่เนี้ย เครื่องเคียงของก๋วยเตี๋ยวถั่วงอก โหระพาถั่วลิสง บักอย่างแซ่บพี่น้อง